นี่พวกประกาศการ Vrpg นะครับวันนี้ผมนะครับพงศกรนะครับ ผมต้องรีบพูดหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมัน จะตัดอันนั้นไปก่อนครับ เพราะเมื่อกี้ผมกะจะลงคุกกี้รันครับ แต่มันบอกว่าคลิปยาวเกินไปก็เลยลงไม่ได้ ผมก็เลยกะจะว่าคลิปละ5 นาที5 นาที5 นาทีนะครับ ก็เล่นไปก็ ถ้าอาจจะครึ่งทางปุ๊บผมก็จะ หยุดคลิปแล้วก็ stop แล้วผมค่อยพูดใหม่ แล้วผมค่อยอัพโหลดทีเดียว เฮ้ยอัปโหลดทีเดียวมันไม่ได้ เดี๋ยวมันจะชื่อเดียวกันหมด นะครับ เราก็ต้องรอมันก่อนนะ ผมใช้เน็ตบ้านเลยนะ เน็ตบ้านผมนี่ใครใช้เนี่ย ล่มตลอด ไม่ใช่แล้วครับ เสียงดังหน่อยนะ เดี๋ยวผมก็รีกัน ไปสักนิดนึง เดี๋ยวผมก็จะเล่นดาบแรกเลยนะครับ ผมก็จะใช้ของทุกอย่าง นี่คือของที่ผมเคยซื้อไว้แล้ว โอเค เราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอกันนะครับ เทียนไปแล้วครับ นี่ครับ ก็ดาบแรกก็อาจจะได้ล้านกว่าเลยนะครับ เห็นไหมครับ ล้าน 2 ล้านครับ2 ล้าน2 ล้านครับ อ้าว ขึ้นวันทามี ก็จะแหลกหน่อยนะครับ เพราะเครื่องผมมันถ่ายไปเล่นไปมันจะอาจจะแหลกนะ ผมก็เลยต้องยอมทนเล่นไปนะครับ ถ้าภาพมันไม่ชัดหรือภาพมันมัวก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามันเล่นแบบ ถ้ามันดูแบบแนวนอนไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ทุกคนก็คงจะปิดเทอมไปแล้วนะครับ ผมมีเวลาถ่ายเยอะเพราะผมปิดเทอม ครับด่าน3ปุ๊บ3 ล้านเลย กินรันเกาหลีนี่ ตัวเทียนเลยนะครับ ตัวคู่ใจผมเลย ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานเอง มาอีกแล้วครับคุณเทียน คุณเทียนดีนะครับ ด่าน54 ล้าน ไม่เอาครับ เดี๋ยวเราตายครับ ซึ่งตอนนี้มีอีเวนต์เก็บลูกกวาดอยู่นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะเล่นหรือ ไม่อยากเล่นก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมจะบอกคนที่อยากเล่นเท่านั้นนะครับ ก็คือไปที่ Facebook นะครับ ถ้าโทรศัพท์คุณมีเน็ตนะครับ ก็ไปที่ Facebook แล้วเขียนว่า Cookie Run KAKA KAKAO ซึ่งก็บอกว่า Cookie Run สต็อกไทย อันนี้นะครับ แล้วคุณก็กดเข้าไปแล้วมันอันแรกมันก็จะมีนี้เลยนะครับ งั้นผมขอถ่ายแค่นี้นะครับ เดี๋ยวตัดไว้แล้วค่อยมาถ่ายอีกทีนึงก็ต่อไปเลยครับ ขอจบเพียงแต่เพียงเท่านี้ครับ